ประเภทของดรัมดูโอด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เป็น
ธงสี
ธงสีขาวนะคะ
ขาวครับ
มีสับขาหลอกกันเล็กน้อยนะคะแหม เล่นแบบนี้ทำเอาหัวใจวุ่นเลย ค่ะเข้าสู่วงที่
วงต่อไปครับ
21 ค่ะ
ใช่ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับวงโยธวาทิตโรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณีครับ
มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับวงโยธวาทิตโรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณีครับ